ลงมาเตะ ขึ้นยานเอาสิเตะ เอาโซ่ขึ้นก่อนเด้ออันดับแรก นะหลุดแล้วลูกพี่ มันเดินไม่มาลูกพี่เอ้ย จะหลุดแล้วลูกพี่ เอา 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 เอาไปขึ้นแล้วลูกพี่ หยุมหัวคนเด้อ มา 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 ลงมา ลงมา มา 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 เลย มาเลย ตุลุดมา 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 ตก หน้าตกวะ หนีก่อนเรา หลบมุมก่อนเรา ข้างหน้า ข้างหน้าตกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ หลบมุมดีๆ กัน เจอกันทีไรโซ่ตกทุกทีนะ กับเจ้าคุณปู่ ข้อโซ่ไม่ดีเลยพี่น้อง มันไปหมดแล้วข้อโซ่มัน อะไรลูกพี่ มันจะหลุดอีกบ่ ไปตอกไง หลุดดิ เป็นไร เนี่ย ดูให้ลูกพี่ไปก่อน โอเค ไปอีก เข้าแล้ว โอ้ มันหลุด มันหลุด หลุดข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้ากะหลุด ข้างหลังกะหลุดแล้ว ฮะ ถ้าเด็กหลุด ข้างหน้ากะหลุด เอาดันไปลูกพี่ มันจะลงมา มันก็ลงมาเลย คอมันบ่ได้หลุดมันปะ มันเข่งข้างหลังลูกพี่ มันขัดข้างหลังไหม แม่มันขัดข้างหลังไหม ไปอีก เอาก่อน เอาแบบไหน อะไรอีก อะไรอีก ข้างบน ข้างบนก็จะหลุดว่ะ ทางโน้นก็หลุดเหมือนกันเลย โอ้ ออกเขาเลยบาดนี้ ไป อุ้ย อุ้ย นี่ยังว่าบาดนี้ เอาเลยลูกพี่บาดนี้ หนีเฮาบาดนี้ น้องลูกพี่ไว้ใจให้เด้อ ลูกพี่เจ้าให้เด้อ เจ้าจะให้เด้อบาดนี้ มันว่านั่นไหม มันตีว่าเขามันขัดกันเยอะ มันสิตีกันเขาเนาะ แล้วก็สิหมุนไปทางหุ่นตัวเนาะ เอานี้เด้อ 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 รถของเรา เอานี้เด้อ เอาไปแม่ เอาไว้ว่ารถนั่น เอาไว้ว่ารถนั่น เขาจะไว้ก็เอาขับหนี คันว่าสักก็จอดไปหั่น เออ คันสิเอาไว้กัน คันจะไว้ก็ถอยหนี มันหลุด แต่ลักมันหลุด
มันหนีออก
ทั้งพุ่นก็หลุด ทั้งนี้ก็หลุด เอาออกมาทั้งสองนั่นลูกพี่ บ่ต้องใส่มันดอก
บ่ใส่ครับ บ่ใส่เลย
ฮะ
บ่ใส่ก็บ่ใส่
หยุมถิ่มลงสาพุ่นเลยนะ เอาข้างใดขึ้นก่อน เอาทางนี้ก่อน หรือใส่ตัวนั้นก่อน
ทางพุ่นแล้วผมว่ากินเลย
เดี๋ยวพาลูกพี่ก่อน หลุดทั้งสองข้างเลยลูกพี่ เดี๋ยวเอาร่มค่อยก่อน แล้วเขาเลยเช็ดท่านห่มไปห้าง ไป มันจะให้ขวดขี้ดินใส่กันเด้ เอาแบบไหน หมุนเลยลูกพี่ หมุนกระบอกได้หมุนเลยหมุนเลย จะเอาออกนะทีนี้พี่น้องออกทั้งสองข้างเลย ยกกดไล่แม่จะกดไล่บาดนี่กดไปไล่ เสียวหยัง โอ้เสียวก้อนหินก่อนนี่ โอ้เสียวย่อไปหุ่น เอาย่อเลยเอาใส่บายแน่บ่บนเดี๋ยว เฮ้ยบ่คือหนีเด้อหนีเด้อ สิยกใส่บาได้ป่ะ ยกขึ้น เอาเหล็กส่งออกมานะว่ามีแต่เหล็กส่งมันไปใส่ ลงนี่พี่ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย เรียบร้อย ใหญ่ไหมปูไหม ปูไหมทั้งสองฝั่งเลยบัดนี้ บ่ไปได้บัดนี้ ขัดทั้งหลังติลูกพี่ เรียนขัดทั้งหลังลูกพี่ ยืนขัดสิ ยางเอาบัดรถมันบ่นี่รถ ขัดอยู่รอน้ำเนี่ยบ่ขัดดิไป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  ไปเลยไปเลยเอานั่นละรายการมานี่พ่อ ตบไปหน่อยตบเขาได้ยังหน่อย เขาได้ยังหน่อย อีกอีกอีก มาอีกมาอีก ทางใต้บ่ได้เขามาอีก พอ ไกลไกล ไกลมันไกล ไกลไปรุ่นหลายโพดเอาขึ้นนะพี่ ไปอีกพอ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 โอเคบาดนี้ไป โอเคแล้ว ลบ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 ตกน้ำตกน้ำไป
น้ำเนี่ยเจ้า
จะได้เขาก็หัวซักตกน้ำด้วยลบมือลบแมคโคร เอาอะไรลูกพี่เดินมาบาดนี่ มันจะตกทั้งบุญ หาม หามหามหาม หามหามหาม บ่มาบ่มา
เดี๋ยวมันต้องงัดในมากเลย ต้องงัด เดี๋ยว เราไปงัดมาแล้ว งัดเนี่ยงัดเนี่ย ต้องไปได้ลูก
ต้องไปตกน้ำเด้อ
เกี่ยวอ่ะ ว่ามันเกี่ยว
กูทั้งหลังหลุดเหรอ
หลังรถ หลังรถ ข้างหลังรถ
ข้างหลังมันหลุด เอาเบียร์มาทั้งพี่ทั้งใต้มันนะ ทั้งใต้ทั้งใต้
ออกจากร่อง
ทั้งใต้ออกจากร่อง เบียร์มาพี่
นิดเดียว
พอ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 โอเค
ตรงเท่าไหร่เฮ็ดเท่านั้น แค่น้อยเดียว
ตรงละละซ้ำนั่นละ ดันไปเลยพี่ เอาแบบใดเอาเลยติ เลย เออ
เอาไปเถอะค่ะ
ข้างหลังมัน ข้างหลังมันไม่ได้เข่งอยู่
บ่ ค่า
มันค่าพุ่นมันพับอยู่ทางหน้าพุ่น มันพับอยู่ทางหน้านี่ มันพับอยู่รอดอยู่ทางหน้าต้องย่างรถเล็กน้อย ยาวเลยพี่น้องงานนี้นะ ดูต่อกับคลิปหน้าเด้อ อีกยาวอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ต่อกันคลิปหน้า มายางมาลูกพี่ เออยางไป แบบไหน เบิดมือแล้วเบิ่งส่งมือนี่ ไม่แล่นดินช่วงใบเนี่ยคุณ เดี๋ยวให้พี่แกปูโซ่กันเด้อ ต่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ